ค่ะ คุกิคะคุกิอันนี้หน่อย เอ่อ เสื้อใหม่ เสื้อใหม่ให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ รองคะเราก็อยากได้ เออ เปิดเอาละ ค่ะลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกล่าวต้อนรับนะคะเรายังไม่ไปไหนนะคะคณะครูจะยืนอยู่ข้างหลังท่านนะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเคารพและนับถือมายังท่านผู้อำนวยการกิตติศักดิ์อัครสิริธีรกุลพร้อมกับแม่ครูนวลจันทร์นะครับญาติญาติของท่านรองสุประสิทธิ์พิสัยเลิศทุกทุกท่านครับเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสองท่านครับ ตำบลวาวีและก็ตำบลเทิดไทย เรียนท่านผู้อำนวยการสุขสันต์สอนนวลครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพญาไพรแล้วก็เพื่อนๆน้องๆผู้บริหารสถานศึกษาในศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาตำบลเจดีย์หลวงตำบลท่าก้อคณะครูบ้านพญาไพรแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เราท่านทั้งหลายมาแสดงความชื่นชมยินดีนะครับ กับท่านรองสุประสิทธิ์พิสัยเลิศผมเองขออนุญาตเป็นตัวแทนของคณะครูบุคลากรนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ตำต้อนรับท่านรองสุประสิทธิ์พิสัยเลิศเข้าสู่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ตำอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับทุกท่านครับ วันนี้มีความเป็นครั้งแรกอยู่หลายประการอย่างน้อยสามประการครับประการแรกท่านรองสุประสิทธิ์พิสัยเลิศเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนคนแรกของโรงเรียนบ้านแม่ตำ โรงเรียนบ้านแม่ตำก่อตั้งมาหกสิบหกปีครบหกสิบหกปีเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานี้ครับวันนี้วันที่สิบห้า Happy Birthday ไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ครบหกสิบหกปีของโรงเรียนบ้านแม่ตำในหกสิบหกปีนี้หนึ่งในหนึ่งในสามค่อนด้วยซ้ำไปนะครับโรงเรียนแห่งนี้ที่ทุกท่านได้เห็นเป็นประจักษ์อยู่ตรงนี้เป็นฝีมือการบริหารจัดการของท่านผู้อำนวยการกิตติศักดิ์อัครสิริธีรกุลที่ท่านดำรงตำแหน่งที่นี่ตั้งแต่อาจารย์ใหญ่ จนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับหรือผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ ความเป็นครั้งแรกประการที่สองเป็นการเข้าสู่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งแรกของท่านผู้อำนวยการสุภสิทธิ์พิสัยเลิศจากครูผู้สอนเข้าสู่ความเป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษาซึ่งทั้งหมดทั้งมวลผู้หลักผู้ใหญ่ได้ได้ให้ข้อคิดได้ให้แนวปฏิบัติไปครบถ้วนหมดแล้ว ครั้งแรกประการที่สามผมเองได้มีรองผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นครั้งแรกของผมตั้งแต่เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษามาครบสิบปีในปีนี้นะครับถือว่าเป็น รองคนแรกที่จะร่วมงานกับผม นะครับเพราะฉะนั้นเรียนรู้ซึ่งกันและกันมีโอกาสได้คุยนอกรอบกับท่านรองสุประสิทธิ์พิสัยเลิศ สองสามครั้งผมคิดว่าผมได้กัลยาณมิตรที่ดี ผมได้เพชรเม็ดงามมาอยู่ที่นี่ นะครับผมคิดว่าและเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยวิสัยทัศน์ด้วยความรู้ความสามารถด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยเครือข่ายที่ท่านรองสุประสิทธิ์มีอยู่นั้น จะทำให้กายภาพของโรงเรียนบ้านแม่ต๋ำเปลี่ยนไปแน่นอนครับ และจะเพิ่มคุณภาพที่โรงเรียนบ้านแม่ต๋ำแห่งนี้ต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้อย่างน้อยสองปีครับที่ท่านจะอยู่ที่โรงเรียนบ้านแม่ต๋ำแห่งนี้นะครับก่อนที่ท่านจะก้าวไปสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนผมเชื่อมั่นอย่างนั้นครับในโอกาสสุดท้ายนี้ผมพร้อมคณะครูบุคลากรตลอดจนกรรมการสถานศึกษา พร้อมจะให้การสนับสนุนครับนะการทำงานของท่านรองสุประสิทธิ์ในทุกมิติที่จะเป็นการพัฒนาโรงเรียนบ้านแม่ต๋ำของเราให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพต่อไป ครับก็ขอโอกาสนี้ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ท่านรองสุประสิทธิ์ท่านเป็น โทษนะครับท่านท่านเป็นอาข่าแต่ท่านนับถือศาสนาพุทธนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าจะต้องนับถือศาสนาคริสต์แต่ท่านนับถือศาสนาพุทธก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านรองสุประสิทธิ์ได้เคารพนับถือได้อำนวยพรให้ท่านรองสุประสิทธิ์มีสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่เข้มแข็งครับมีพลังในการที่จะมาพัฒนาโรงเรียนบ้านแม่ต๋ำของเราตลอดไปยินดีต้อนรับอีกครั้งสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ เราจะยืนตรงนี้กันก่อน